ครับ พอดีมีเรื่องเล่านะครับ แม่ออกขาว เวลามาจำศีลเนี่ยนะครับ เวลาเพิ่นสิลากลับบ้าน ทางภาคกลางเนี่ยท่านก็จะกราบลง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ จนไปถึงว่าสังฆังนะ แต่ว่าทางอีสานเนี่ยจะไม่เป็นอย่างนั้นครับ พอจะกลับบ้านเนี่ยแม่ออกขาวที่ไปจำศีลหรือก็แม่ออกลายเนี่ยที่ใส่เสื้อลายเสื้ออะไรที่เวลาที่ไปทำบุญก็จะมีบทลากลับบ้าน บางวัดก็ว่าเป็นสรภัญญะเนาะ เป็นทำนองสรภัญญะ บางวัดก็ไม่ได้เป็นทำนองสรภัญญะ ขึ้นต้นนะครับ แต่ที่ฮิตที่สุดเกือบจะทุกวัดเนี่ย ผมว่าฝั่งลาวก็มีเนาะ อันเดียวกันนั่นแหละครับ ก็ฝั่งลาวอันเดียวกันเลยนะครับ หันทะทานิ มะยัง ภันเต อาปุจฉามะ พหุกิจจา มายัง พหุกรณียา โอ้ คำนี้แปลเพราะนะครับ เขาบอกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ บัดเนี้ยเนี่ยเป็นโอกาสอันควรแล้วที่พวกหม่อมฉัน พวกอีฉันทั้งหลายเนี่ยนะครับ ที่มาจำศีลเนี่ยสิได้ลาเมือบ้าน จะได้ลากลับบ้านเนาะ อาปุจฉามะนะครับ ก็คือขอถามกลับได้ไหมเนี่ย มีหนำซ้ำยังมีแถมอีกนะ บอกว่า พหุกิจจา มะยัง คือข้าพเจ้าเนี่ย โอ้ มีกิจธุระเยอะ มายัง พหุกรณียา โอ้ นี่ก็คือกรณียกิจเยอะเหมือนกันนะครับ แม่ออกบ้านเราเนาะ ทั้งจะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ไปสอนฮวก ไปเฮ็ดซุแนวแล้วไป ตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ย พระท่านก็จะตอบกลับอีกนะครับ คราวนี้พระท่านก็จะบอกว่า ยัสสะทานิ ตุมเห กาลัง มัญญถะ พระที่จะขึ้นเนี่ย น่าจะเป็น ค.1 หรือ ค.2 นะครับ ถ้าไม่เจ้าอาวาสก็จะเป็นรองเจ้าอาวาส เป็นสมภาร ค.1 บางทีก็ ค.1 บางทีก็เป็นพระใหม่นะครับ แล้วแต่ท่านจะให้เวรพระรูปไหนเป็นผู้กล่าวอนุญาตให้โยมลากลับบ้าน ก็คือ ถ้ากิจมันเยอะเนาะ พระท่านก็บอกว่า <laughs> ยัสสะทานิ ตุมเห กาลัง เวลานี่เนาะ กาลังเนี่ย มัญญถะ ก็คือรู้เอาเองเถอะ กาลเวลาไหนที่ควรจะกลับไม่ควรจะกลับเนาะ ยัสสะอิทานิเนี่ย เวลาของท่านเนี่ยเหมาะควรยังไงท่านก็กำหนดเอาเอง อย่างนี้หลวงพี่ท่านก็บอก หลวงพ่อท่านก็บอกเนาะ เสร็จแล้วก็ยังมีอีกนะ แม่ออกก็จะบอกว่า อามะ ภันเต ก็บอกว่า เจ้าข้า เจ้าข้า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ควรเจ้าข้า ค่อยกราบกลับบ้านได้นะครับ นี่คือวัฒนธรรมอีสาน <laughs> พ่วงไปทั้งสองฝั่งโขงเลยนะครับ หลายวัดนะ ทั้งสองฝั่งโขงนี่ก็จะมี บางวัดก็จะพูดเป็นทำนองสังโยคธรรมดานะครับ หันทะทานิ มะยัง ภันเต อาปุจฉามะ พหุกิจจา มะยัง พหุกรณียา แค่นั้นเองเนาะ บางวัดก็จะ หันทะทานิ มะยัง ภันเต อาปุจฉามา พาหุกิจจา อันนี้มันก็เป็นความเท่อีกอย่างหนึ่งของวัฒนธรรม แม่ขาวผู้มาจำศีลหรือคนที่มาวัดมาวาทางอีสานนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนแบบว่า ไม่รู้จะหาเจอที่ไหนเนาะ ทางภาคกลางก็อาจจะอรหังธรรมดา แต่นี่มีการกล่าวโต้ตอบกันแบบพระกับโยมด้วยนะ ไม่ใช่ว่ากราบเสร็จแล้วพระท่านก็บอกว่าเจริญพร ไม่มี มีแต่เอาเถอะ ยัสสถานิตุมเหกาลังมัญญถะ กำหนดการเอาเอง โยมก็จะอามะภันเต ก็กราบลงนะครับ อันนี้ก็ โอ้ สำคัญนะครับ เล่าให้ฟังครับ